สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เราทุกคนน่าจะมีเครื่องดื่มคู่ใจกันใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเริ่มวันด้วยกาแฟหอมๆ
ค่ะ
พอตกบ่ายก็ต้องมีน้ำอัดลมเย็นๆสักกระป๋อง หรือบางทีก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเวลาที่ต้องปั่นงานดึก
กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะคะ
ๆ ใช่ครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าในตู้เย็นของเราอาจจะมีผู้ร้ายแฝงที่กำลังทำให้เลือดในตัวเราข้นขึ้นเรื่อยๆ แบบที่เราไม่รู้ตัว
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ จากข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ชี้เป้าไปที่เครื่องดื่ม สี่ ประเภท ที่อาจเปลี่ยนเลือดของเราให้หนืดเหมือนโจ๊ก
โอ้โห แค่คำเปรียบเทียบก็น่ากลัวแล้วนะคะ
เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะกังวลเรื่องน้ำหนัก หรือไม่ก็เบาหวาน แต่ลืมนึกถึงสภาวะของเลือดที่ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกายเราทุกวินาทีไปเลย
จริงด้วยครับ
ความจริงแล้วการที่เลือดไหลเวียนได้ดี ไม่หนืดเกินไปเนี่ย มันคือหัวใจสำคัญของระบบหลอดเลือดเลยนะคะ
เหมือนน้ำมันเครื่องในรถยนต์อะไรแบบนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเครื่องข้นๆหนืดๆดูสิคะ เครื่องยนต์ก็ต้องทำงานหนักขึ้น ร้อนขึ้นแล้วก็พังเร็วขึ้น
อ๋อ
หัวใจเราก็เหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเลือดข้น หัวใจก็ต้องบีบตัวแรงขึ้น เพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และนี่คือประตูบานแรกเลยค่ะ ที่เปิดไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง หรือหัวใจวายได้เลย
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยครับคำว่าเลือดข้นที่เราพูดกันเนี่ย ในทางการแพทย์จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ในทางการแพทย์เราเรียกว่าภาวะ high blood viscosity ค่ะ
High blood viscosity
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเลือดมีความหนืดสูงกว่าปกติ ถ้าเลือดปกติไหลเหมือนน้ำเปล่า เลือดข้นก็จะไหลช้าๆ อืดๆ เหมือนน้ำเชื่อม หรืออย่างที่บทความเปรียบเทียบคือเหมือนโจ๊กนั่นแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งปัญหาคือพอเลือดมันหนืดขึ้น ส่วนประกอบต่างๆ ในเลือด โดยเฉพาะเม็ดเลือดแดงกับไขมัน มันมีโอกาสที่จะไหลมาเกาะกลุ่มกันง่ายขึ้น จับตัวกันเป็นก้อนเล็ก
ที่เรียกว่าลิ่มเลือด
ๆ เล็กลอยอยู่นะคะ
ครับ
ถ้ามันลอยไปอุดตรงท่อใหญ่ ๆ ก็อาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้ามันลอยไปถึงปลายท่อที่เล็กมาก
ก็เกิดการอุดตันได้ทันที
ๆ ใช่เลยค่ะ ในร่างกายเราก็เหมือนกัน ถ้าลิ่มเลือดก้อนนี้ลอยไปอุดตันที่หลอดเลือดฝอยในสมอง ก็เกิดเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก
อืม
ถ้าไปอุดที่หลอดเลือดหัวใจก็เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ทั้งคู่เลย และที่น่าสนใจคือ บทความนี้ชี้ให้เห็นว่า พฤติกรรมการดื่มของเรานี่แหละ คือตัวการสำคัญตัวหนึ่งที่เร่งให้เกิดภาวะนี้ได้โดยตรงเลย
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาเปิดตู้เย็นแล้วสำรวจผู้ต้องสงสัยรายแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่คลาสสิกและหลายคนน่าจะเดาถูก
คิดว่าน่าจะเดาได้นะคะ
เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำผลไม้บรรจุกล่อง ชานมไข่มุกต่างๆ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ คำถามคือ น้ำตาลที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย มันเดินทางไปทำให้เลือดเราข้นขึ้นด้วยกระบวนการแบบไหนครับ
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ บทความอ้างอิงงานวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งในวารสารด้านโภชนาการปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับ
เขาพบว่าแค่ดื่มเครื่องดื่มรสหวานวันละกระป๋อง ก็มีระดับไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล แล้วโดยเฉพาะไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงกว่าคนที่ไม่ดื่มอย่างชัดเจน
ไตรกลีเซอไรด์
ใช่ค่ะ กลไกมันเริ่มจากตอนที่เราดื่มเครื่องดื่มหวานๆเข้าไปนี่แหละค่ะ น้ำตาลปริมาณมหาศาลจะถูกดูดซึมเข้าร่างกายอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวนะครับ ไตรกลีเซอไรด์นี่มันคือไขมันตัวร้ายที่เราได้ยินบ่อยๆ เวลาไปตรวจสุขภาพเลยใช่ไหมครับ
คือตัวเดียวกันเลยค่ะ
แล้วกระบวนการเปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นไขมันนี่มันเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน คือดื่มโคลากระป๋องเดียว อีกหนึ่งชั่วโมงเลือดเราข้นขึ้นเลยหรือเปล่าครับ
อืม คำถามดีมากเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดอาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่มันเป็นกระบวนการสะสมค่ะ
โอ้สะสมไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เมื่อน้ำตาลส่วนเกินที่ร่างกายใช้ไม่หมดถูกส่งไปที่ตับ ตับของเรามีหน้าที่เหมือนโรงงานแปรรูปค่ะ
ๆ ครับ
มันจะเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสส่วนเกินพวกนี้ให้กลายเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วส่งกลับเข้าสู่กระแสเลือด
อืม
ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันวันๆปริมาณไขมันในเลือดก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ พอในเลือดมีไขมันลอยอยู่เยอะ มันก็เหมือนเราเทน้ำมันลงไปในน้ำนะคะ
ครับผม
ความหนืดโดยรวมของเลือดก็เพิ่มขึ้น การไหลเวียนก็ช้าลง เพราะฉะนั้นการลดเครื่องดื่มหวานจึงเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมที่ดีที่สุดเลยค่ะ
โอเค เรื่องน้ำตาลนี่ชัดเจนมากครับว่าเป็นตัวร้ายโดยตรง แต่ทีนี้มันก็มีเครื่องดื่มอีกประเภทที่ข้อมูลมันดูสับสนสับสนหน่อย
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่าร้าย นั่นก็คือแอลกอฮอล์ ผมได้ยินมาตลอดเลยนะครับว่าดื่มไวน์แดงวันละแก้วนี่เป็นเคล็ดลับอายุยืนของคนยุโรปเลยนะ
เป็นความเชื่อที่แพร่หลายมาก ๆ เลยค่ะ
บทความนี้มีพูดถึงประเด็นนี้บ้างไหมครับว่ามันจริงเท็จแค่ไหน
พูดถึงชัดเจนเลยค่ะ ในบทความก็ชี้แจงไว้เลยว่า แม้กระทั่งสมาคมโรคหัวใจอเมริกันหรือ เอ เอช เอ เองก็ยังใช้คำว่า ความสัมพันธ์นี้มันซับซ้อนและยังเป็นที่ถกเถียง
อ๋อ คือยังไม่ฟันธง
ใช่ค่ะ คือมันอาจจะมีสารบางตัวในไวน์แดงที่ดีต่อสุขภาพอยู่บ้าง แต่ข้อมูลที่หนักแน่นและไม่มีใครเถียงเลยก็คือ การดื่มมากเกินไป หรือดื่มเป็นประจำ ส่งผลเสียต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงเลือดข้นอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วมันส่งผลเสียผ่านกลไกไหนบ้างครับ ทำไมการดื่มเหล้าถึงทำให้เลือดข้นได้ครับ
มันโจมตีเราจากสองทางหลักๆ เลยค่ะ ทางแรกคือแอลกอฮอล์มีผลโดยตรงต่อเกล็ดเลือดทำให้มันเหนียวขึ้น
เหนียวขึ้น
ใช่ค่ะ และมีแนวโน้มที่จะเกาะกลุ่มกันได้ง่ายขึ้น ซึ่งเกล็ดเลือดนี้แหละค่ะคือสารตั้งต้นของการเกิดลิ่มเลือด
ครับ
พอปัจจัยกระตุ้นนิดเดียวมันก็พร้อมจะจับตัวกันเป็นก้อนทันที
อืม
ส่วนทางที่สองซึ่งน่ากลัวไม่แพ้กัน คือการดื่มหนักๆจะไปรบกวนการทำงานของตับโดยตรง
อ๋อ ไปลงที่ตับ
ค่ะ ตับไม่ได้มีหน้าที่แค่จัดการกับไขมันนะคะ แต่ยังสร้างโปรตีนที่ควบคุมสมดุลการแข็งตัวของเลือดด้วย พอตับทำงานรวน ระบบควบคุมนี้ก็พังไปด้วยทำให้เลือดเราอาจจะแข็งตัวง่ายผิดปกติ โอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตันก็ตามมาติดๆค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนการเพิ่มความเสี่ยงซ้ำซ้อนเข้าไปอีกอะนะครับ น่ากลัวจริงๆ เอาละครับ ผู้ต้องสงสัยรายต่อไป ผมว่าอันนี้น่าจะโดนใจคนทำงานรุ่นใหม่ หรือคนที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ
ค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลัง ผมยอมรับเลยว่าตอนบ่ายๆง่วงๆนี่ เครื่องดื่มชูกำลังมันเหมือนเป็นฮีโร่เลยนะ ดื่มปุ๊บตื่นปั๊บ
จริงค่ะ
แต่พอมาเห็นว่ามันอยู่ใน list นี้ด้วยก็ชักหวั่นๆแล้วครับ
มันคือฮีโร่ที่มาพร้อมกับดาบสองคมค่ะ
ครับ
ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี เตือนเรื่องนี้บ่อยมาก เพราะผลกระทบมันมาเป็นแพ็กเกจเลย อย่างแรกที่ทุกคนรู้ดีคือคาเฟอีนและสารกระตุ้นปริมาณสูง
ครับ
มันไปบีบให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นทันที ซึ่งนั่นก็เป็นภาระโดยตรงกับหลอดเลือดอยู่แล้ว แต่ที่หลายคนอาจไม่รู้ คือผลกระทบต่อความข้นของเลือดโดยตรงค่ะ
มันไปทำให้เลือดข้นขึ้นได้ยังไงครับ ในเมื่อส่วนใหญ่ก็ไม่มีไขมัน
คำตอบอยู่ที่ภาวะขาดน้ำค่ะ
ขาดน้ำ
ใช่ค่ะ คาเฟอีนมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆ พอเราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไป ร่างกายจะขับน้ำออกไปมากกว่าปกติ
อ๋อ ที่เราเข้าห้องน้ำบ่อย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าชดเชยให้เพียงพอ สัดส่วนของเหลวในเลือดก็จะลดลง ทำให้เลือดมีความเข้มข้นและหนืดขึ้นโดยอัตโนมัติ
ๆ อืม
เหมือนเราเคี่ยวน้ำแกงไปเรื่อยๆ น้ำระเหยออกไป แกงก็ข้นขึ้นนั่นแหละค่ะ
โอ้โห นึกไม่ถึงเลยว่าเป็นกลไกนี้ แล้วพอได้ยินว่ามันไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดด้วยนี่ กลายเป็นว่าเรากำลังเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟที่เครียดจากงานอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ใช่เลยค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าเครื่องดื่มชูกำลังสามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้
ครับ
ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เองก็มีส่วนไปส่งเสริมการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดอีกทอดหนึ่ง เท่ากับว่าเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวด มันสร้างความเสี่ยงให้เราถึง สาม ชั้นเลยนะ
ทั้งกระตุ้นหัวใจ
ใช่ค่ะ ทั้งทำให้ร่างกายขาดน้ำ และยังอาจจะเพิ่มแนวโน้มการเกิดลิ่มเลือดผ่านฮอร์โมนอีกด้วย
โอ้โห อันนี้คือพลิกความเชื่อผมไปเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เลือกดื่มซีโร่ตลอด เพราะคิดว่ารอดแล้ว ปลอดภัย ไม่มีน้ำตาล ไม่น่ามีปัญหาอะไร
คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นค่ะ
แต่ข้อมูลที่บทความนี้เอามาให้ดู อาจจะทำให้เราต้องมองขวดน้ำอัดลมไดเอทในมือเปลี่ยนไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมของที่ไม่มีน้ำตาลถึงยังอันตรายอยู่
ประเด็นนี้น่าสนใจและสำคัญมากค่ะ เพราะมันคือกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไป บทความนี้ยกงานวิจัยชิ้นสำคัญมาสองชิ้น ที่ทำให้วงการแพทย์ต้องหันมามองเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ
ชิ้นแรกตีพิมพ์ในวารสาร Stroke เมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นงานวิจัยขนาดใหญ่มาก ติดตามผู้หญิงหลายหมื่นคนเลยค่ะ
โอ้โห
เขาพบว่ากลุ่มที่ดื่มเครื่องดื่มที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลมากกว่า สอง แก้วต่อวัน มีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ดื่มเลย
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นั่นมันเกือบหนึ่งในสี่เลยนะ แต่เขารู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมสารให้ความหวานถึงทำแบบนั้นได้
ตอนแรกก็ยังเป็นปริศนาค่ะ แต่งานวิจัยชิ้นที่ สอง ที่ใหม่กว่า คือในปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มให้คำตอบที่ชัดขึ้น
อืม
งานวิจัยชิ้นนี้เจาะลึกลงไปที่กลไกในห้องทดลองเลย เขาพบว่าสารให้ความหวานสังเคราะห์บางชนิด โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่าอิริทริทอล
อิลิทริทอล
ค่ะ อิริทริทอล ซึ่งตอนนี้ฮิตมากและใช้กันอย่างแพร่หลายในเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลและอาหารคีโตทั้งหลาย
ครับ
สารตัวนี้สามารถกระตุ้นให้เกล็ดเลือดของเรา พร้อมที่จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
หมายความว่ามันไม่ได้เพิ่มไขมันเหมือนน้ำตาล แต่ไปออกฤทธิ์ที่เกล็ดเลือดโดยตรงเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าเราอาจจะแค่หนีจากปัญหาน้ำตาลไปเจอกับดักอีกอันนึง
ถูกต้องค่ะ มันคือการหนีเสือปะจระเข้ดีๆ นี่เอง กลไกมันต่างกัน แต่นำไปสู่ผลลัพธ์สุดท้ายที่คล้ายกันคือเพิ่มความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน
ครับ
ดังนั้นแม้ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องมีการศึกษาในคนจริง ๆ ระยะยาวเพิ่มเติม แต่ข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่าคำว่าไม่มีน้ำตาลไม่ได้เท่ากับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
และมันไม่ใช่เครื่องดื่มที่เราควรจะดื่มแทนน้ำเปล่าในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน
เป็นข้อมูลที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ครับ พอเรารู้จักหน้าตาของผู้ต้องสงสัยทั้ง สี่ ประเภทนี้แล้ว
ค่ะ
ทั้งเครื่องดื่มหวานเจี๊ยบ แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชูกำลัง และแม้กระทั่งเครื่องดื่ม zero sugar คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีครับ
อืม
เราควรจะปรับพฤติกรรมการดื่มในชีวิตประจำวันของเราอย่างไร
ข่าวดีคือแนวทางป้องกันนั้นตรงไปตรงมาและทำได้จริงค่ะ บทความสรุปไว้ชัดเจนมากว่า สิ่งที่สำคัญและพื้นฐานที่สุดเลยคือ กลับไปหาพระเอกตัวจริงของเรา
น้ำเปล่า
นั่นคือน้ำเปล่าค่ะ การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดทั้งวัน เป็นวิธีที่ดีที่สุด ถูกที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุด ในการรักษาสมดุลความหนืดของเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกเหมือนเดิม นอนค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับน้ำเปล่าอย่างเดียว บทความแนะนำทางเลือกที่ดีไว้หลายอย่าง เช่น ชาสมุนไพรต่างๆ ที่ไม่เติมน้ำตาล
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นชาคาโมไมล์ชาเปปเปอร์มินต์หรือชาเขียวก็ได้ หรืออาจจะเป็นน้ำแร่
ครับ
หรือถ้าอยากได้ความสดชื่นก็เป็นน้ำเปล่าบีบมะนาว หรือใส่ใบสะระแหน่ ใส่แตงกวาฝานบางๆ ลงไป ก็ช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีโดยไม่เพิ่มความเสี่ยง
ดีเลยครับ
และอีกหนึ่งนิสัยที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากจะฝากไว้คือ การอ่านฉลากค่ะ
การอ่านฉลากโภชนาการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พลิกไปดูข้างหลังขวดเสมอ อย่าเชื่อแค่คำโฆษณาสวยหรูหน้าขวดว่า เพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล หรือแคลอรี่ต่ำ
ครับ
ลองดูส่วนผสมจริง ๆ ว่ามันมีน้ำตาลฟรุกโตสซ่อนอยู่ไหม มีสารให้ความหวานอย่างแอสปาร์แตมหรืออิริทริทอลอยู่หรือเปล่า
อืม
การรู้ว่าเรากำลังจะดื่มอะไรเข้าไปในร่างกาย คือกรอบป้องกันด่านแรกที่ดีที่สุดค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เป็นคำแนะนำที่ทำตามได้ทันทีเลยนะ สรุปแล้วเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเลือกเครื่องดื่มในแต่ละวัน จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของเรา ในระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
การที่เราตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในเครื่องดื่มยอดนิยมเหล่านี้ ก็เหมือนเราได้กุญแจดอกแรกมาไขประตูสู่การดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว
ถูกต้องที่สุดค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดหนึ่งว่า
ครับ
ในเมื่อวันนี้เราได้เห็นกันแล้วว่า แม้แต่เครื่องดื่มทางเลือกที่ถูกสร้างภาพให้ดูดีต่อสุขภาพ อย่างสูตรไม่มีน้ำตาล ก็ยังซ่อนความน่ากังวลเอาไว้
ครับผม
สิ่งนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่าคะ ว่าบางทีเราอาจจะกำลังพึ่งพาเครื่องดื่มแปรรูป และมองหาทางลัดเพื่อสุขภาพมากจนเกินไป
อืม
บางทีคำตอบของการมีสุขภาพที่ดี อาจจะไม่ได้ซับซ้อนไปกว่าการกลับไปหาสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด อย่างเช่นน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามกันไปก็ได้นะคะ